ก่อนที่เราจะเห็นคุณเกชาเปลี่ยนวิถีแสดงเป็น ผู้ร้ายในหนังไทย หลายๆเรื่องนะครับตั้งแต่ยุคหนัง 16 มม. ไปจนถึงยุคหนัง 35 มม.ในช่วงแรกที่คุณเกชาเปลี่ยนวิถีเข้าวงการภาพยนตร์ไทยนั้น คุณเกชาเปลี่ยนวิถีแสดงเป็นพระเอกหนังมาก่อนนะครับในช่วงปี 2498 จนถึงปี 2500 คุณเกชากลับมาเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 2508 เป็นการสร้างหนังของคุณปริญญาทัศนียกุล ตอนนั้นนำคุณมิตรชัยบัญชามาประกบกับคุณลือชัยนฤนาถเป็นครั้งแรกนะครับตั้งชื่อหนังไว้ว่า เพชรตัดเพชรซึ่ง ในยุคปี 2509 นั้น วงการหนังไทยนั้นทำหนัง 16 มม.ภาคสดๆแต่ว่าคุณปริญญาทัศนียกุลหรือว่าเสี่ยปิง ทำหนัง 35 มม. สโคป แล้วก็พากย์เสียงไว้ในฟิล์มเพชรตัดเพชรนั้นฝ่ายพระเอกเขามีอยู่แล้ว2คนนะครับ ทั้งพระเอกที่เป็นพระเอก ทรชน แล้วก็พระเอกที่เป็น ฝ่ายบ้านเมืองแล้วก็เป็นหนังแนวทันสมัยนะครับเรียกว่าหนังผู้ร้ายใส่สูท หรือว่าพระเอกก็ใส่สูทด้วย เขาก็เลยเลือกเอาคุณ เกชาเปลี่ยนวิถีคนนี้แหละครับ ให้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าผู้ร้าย และนี่ก็คือการ รับแสดงบทหัวหน้าผู้ร้ายครั้งแรกของคุณ เกชาเปลี่ยนวิถี ในหนังเรื่อง เพชรตัดเพชร และเมื่อนำออกฉายเมื่อวันที่ 5 เมษายน ปี 2509 ที่ โรงหนังเฉลิมเขต หนังเรื่องเพชรตัดเพชรนี้ทำรายได้เรียกว่ารายได้มหาศาล ดีเกินคาดนะครับ แล้วก็เลยทำให้ชื่อเสียงของนักแสดงแทบจะทุกคนในหนังเรื่องนี้เป็นที่กล่าวขวัญถึง ไม่ว่าจะเป็นคุณมิตรชัยบัญชา คุณลือชัยนฤนาถ หรือแม้กระทั่งหัวหน้าผู้ร้ายอย่างคุณเกชาเปลี่ยนวิถี จากปี 2509 เป็นต้นมานะครับ ภาพลักษณ์การแสดงหนังของคุณเกชาเปลี่ยนวิถีก็ถูกกำหนดให้เป็น ฝ่ายผู้ร้ายเป็นส่วนใหญ่นะครับแม้จะมีบางเรื่องนะครับ พยายามจะลองฉีกบทให้คุณ เกชาเปลี่ยนวิถีนั้นเล่นเป็นคนดีบ้างนะครับ แต่ว่าคนที่ดูหนังตั้งแต่ต้น ก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อใจนะครับจนดูหนังจบถึงจะรู้ว่าอ๋อ เรื่องนี้คุณเกชาไม่ได้เล่นเป็นคนร้ายนะครับเพราะว่าเรียกว่าฝังใจในบทบาทที่แสดงเป็นคนร้ายตลอดมา และบทบาทที่คุณเกชาเปลี่ยนวิถีเป็นผู้ร้ายนั้นก็ไม่ใช่ร้ายแบบปลายแถวนะครับ เป็นร้ายแบบหัวหน้า ร้ายแบบที่จะบัญชาการ สั่งการให้ลูกน้องไปทำมีหลายท่านนะครับตั้งข้อสังเกตว่า ในการเป็นผู้ร้ายของคุณเกชาเปลี่ยนวิถีในหนังนั้น บางเรื่องนั้นแทบจะไม่มีฉากที่เห็นคุณเกชานั้น เรียกว่าจุดจบแบบน่าสมเพชนะครับบางทีตายนี่ยังนั่งตายนะครับยังยืนตายก็มีนะครับ อย่างเรื่องแรกที่เป็นผู้ร้ายนะครับเรื่องเพชรตัดเพชร ฉากนี้จะเป็นฉากท้ายนะครับ นี่ผมนำมาร้อยเรียงเฉพาะฉากที่ คุณเกชาเปลี่ยนวิถีออกในฉากเดียวกันกับพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับนี่ก็คือหนังเรื่องแรกที่คุณเกชาเปลี่ยนวิถีนั้นแสดงกับพระเอกมิตรชัยบัญชา ก็เลยนำเฉพาะภาพที่ คุณเกชาเปลี่ยนวิถีอยู่ในฉากเดียวกันกับพระเอกมิตรชัยบัญชา และนี่ก็เป็นฉากจบของเรื่องนะครับที่ หลายคนบอกว่าการกลับมาแสดงหนังของคุณเกชาเปลี่ยนวิถีในเรื่องนี้นั้น เป็นผู้ร้ายแต่ว่าเป็นผู้ร้ายที่มีจุดจบแบบสมศักดิ์ศรีนะครับ แล้วก็บางคนดูหนังก็จะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมให้มิตรถูกคุณเกชายิง ตกน้ำนะครับ แล้วคุณเกชาก็ ใช้วิธีเรียกว่า ฆาตกรรมตัวเองนะครับไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนั้นจับนะครับบางคนถึงบอกว่าเป็น จุดจบของผู้ร้ายที่ดูมีศักดิ์ศรีของการเป็นผู้ร้าย ว่าอย่างนั้นไปก็มีนะครับ เอาละครับคงจะหมดแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องแรกของคุณเกชาเปลี่ยนวิถีที่แสดงเป็นผู้ร้ายครับ